สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ครับวันนี้มาดู D-Max ครับ All New D-Max 2.5 ครับ เฟืองฟางครับประมาณ 60 ก้อนนะครับ พูดผิดครับ 30 ก้อนนะครับวันนี้ ก็พอดีมานะครับ ขนฟางครับให้คนแก่หรือว่าน้องเอิญว่ามาแก่เฟี้ยงนะครับ ให้ผู้เฒ่าแก่นะครับพอดีมาจาก งานระยองนะครับวันนี้ไม่ได้วิ่งงานไม่ได้วิ่งงานครับ ก็กลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็แก่เฟี้ยงซอยพอซอยแม่นะครับ แก่ซอยพอซอยแม่ครับ เบิ้งถนนเด้อครับพี่น้อง ทางไปหน้าบ้านเฮาเด้อ เบิ้งเด้อครับ <laughs> เข้ามาครับ เบิ้งแหนบด้วยครับ ดูแหนบครับ ครับรู้เพื่อน โดดเตี้ยนะครับ โอเคครับเราจะ ไปส่งนะครับอยู่ที่สวนนะครับสวนหน่อไม้ของพ่อนะครับ ปิดปิด ก็ ติดตามกันครับพี่น้องระยะทางห่างประมาณ4-5 โลนะครับ ว่าเฮาชีไปได้บ่ครับถนนแบบนี้หูแหนบที่ข้างบ่ครับ ทางไปหน้านะครับเด้อ ครับ จำดิบเลยครับ เฟื่องประมาณ30ก้อนครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ถนนนะครับ มองถนนครับพี่น้อง ว่ารถเฮาที่ข้างบ่อนะครับเนาะ <laughs> แคบนะครับ รถกระเตี้ยนะครับหัวแหนบกับทุกพื้นเลย หลุมก็มีนะครับ กลางๆนะครับช่วงร่องกลางนี่มันจะเป็นโน่นขึ้นครับ ช่วงกลางเผานะครับแล้วตอนนี้ก็กลัวคือหูแหนบนะครับว่าจะข้างบ่เท่านั้นนะครับ ของกับบนหางดอกฟางนะครับคนหนึ่งประมาณ20โลครับ20กว่ากิโล ครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงคือข้างหูแหนบพอรถโดดเตี้ยมา4 นิ้วนะครับ เนี่ยครับวิถีรถซิ่งครับ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับอยากมีรถมีรางนะครับ พ่อแม่ก็ทำไร่ทำนานี่นะครับ ก็ไปซื้อรถแล้วเขามาแต่งซิ่งนะครับ แต่ว่าเวลากลับมาบ้านก็ต้องช่วยงานพ่อแม่ได้บ้างนะครับ ดูถนนครับโค้งแคบๆเลยพี่น้องเอ้ย ดูครับสภาพถนน